รวยรอพี่ถูกหวยก่อน
นี่หรือคนที่ให้ดารายืม 12 ล้านนั่งกินข้าวข้างทาง ซุงศตาวิน นักธุรกิจอายุน้อยร้อยล้านของแท้
ป้าบางอ่อนไปซ่อนถ่ายเสื้อบินตาดี
เพราะล่าสุดมี FC ได้เจอเจ้าของธุรกิจระดับหลักล้านแอนเดอะแก๊งกำลังนั่งกินข้าวอยู่ข้างทางแบบชิลๆ นี่สินะคนรวยเขามักจะไม่อวดเท่าไหร่ และที่จะอวดจริงๆ ซึ่งนั่นก็คือระหว่างทางของการทำงานจนไปถึงปลายทางของความสำเร็จในการสร้างธุรกิจแต่ละขั้นตอน เพราะกว่าจะถึงมือของลูกค้าแต่ละอย่างต้องผ่านกระบวนความคิดรวมถึงมาตรฐาน ก่อนที่จะออกสู่สายตาให้คนทั้งประเทศได้เห็น
ของเรานะครับ มีทั้งหมด 5 รสชาติก็เดินทางกันมาถึงครึ่งหนึ่งแล้ว จะวางขายในทุกร้านค้าทั่วประเทศ
ทั่วประเทศ ทุกคนจะเจอเครื่องดื่มของ Love Potion นะคะ ทั่วประเทศเลย
และเพราะการใส่ใจคุณภาพเลยสามารถสร้างความเชื่อมั่นเป็นเจ้าของแบรนด์ที่จริงใจมากกว่านี้ก็คงไม่มีอีกแล้ว เรียกได้ว่าซุงเขาเป็นคนที่ขยันทำงานสุดๆ เพราะที่ผ่านมาเราก็จะเห็นได้ว่าซุงเขาทำงานมาโดยตลอด มีเส้นทางการเป็นเจ้าของธุรกิจตั้งแต่อายุยังน้อย ซุงเริ่มสร้างรายได้ด้วยตัวเองตั้งแต่ประถม โดยการหาซื้อนาฬิกามือสองมาขายต่อ จนได้เรียนรู้การนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศที่สามารถช่วยให้ซุงทำกำไรได้หลักล้านตั้งแต่เรียนอยู่ม.4 แต่เพราะด้วยความพยายามและการเรียนรู้ที่ไม่หยุดของซุงทำให้เขาพัฒนาฝีมือขึ้นมาได้อย่างรวดเร็ว ซุงจึงเริ่มมาทำคลิปช่อง YouTube เริ่มต้นจากการเป็นทีมงานเบื้องหลังของช่องเก๋ไก๋จนตอนนี้ก็แยกย้ายไปทำช่องของตัวเองเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งปัจจุบันก็มียอดผู้ติดตามทะลุหลักล้าน เพราะด้วยคอนเทนต์ที่หลากหลายและความเป็นตัวของตัวเองที่ดูเป็นธรรมชาติ บวกกับการนำเสนอที่ทันสมัยตรงใจคนดู จึงไม่แปลกใจเลยว่าเขาจะกลายมาเป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่ประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็ว
ก็ได้ให้คอนเทนต์เราอะ mass ที่สุดแล้วบอกฟังก์ชันของตัวนั้น บอกฟังก์ชันของครีมตัวนั้นด้วย แล้วก็ให้คน grab attention คนได้เยอะที่สุด
และยิ่งทำให้ปังขึ้นไปอีกนั่นก็คือการทำธุรกิจร่วมกับซอการ์ดอินฟลูเอนเซอร์สาวสวย เพราะเราจะได้เห็นว่าทั้งคู่เสริมบารมีให้กัน เป็นคู่รักนักทำงานของแท้ที่ช่วยกันสร้างช่วยกันหา ก็ให้เกิดเป็นอาณาจักรธุรกิจของตัวเอง
ค่ะปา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 
ทั้งยังเป็น partner ที่ดีช่วยให้ธุรกิจเติบโตขึ้นเรื่อยๆ และก็ยังไม่หยุดพัฒนาเป็นตัวอย่างของวัยรุ่นสร้างตัว
ถึงครึ่งชั่วโมง 25 ล้าน Love Potion ทำได้
ซึ่งนอกจากร่วมทำธุรกิจกับแฟนสาวแล้ว ซุงก็ยังร่วมหุ้นกับเพื่อนๆ ก่อให้เกิดเป็นธุรกิจใหม่แต่แขนงออกไปอย่างมากมาย ยิ่งได้เห็นเบื้องหลังขั้นตอนสินค้าแต่ละอย่างก็รับรู้ได้เลยว่าเขาตั้งใจกันแบบสุดๆ จึงไม่แปลกใจเลยที่จะฟันกำไรหลักล้านในแต่ละปี และสิ่งที่ซุงทำคำว่ากำไรมันก็ไม่ได้มาจากเงินเพียงอย่างเดียว และพอไลฟ์สไตล์ชีวิตของเขาก็จะเห็นได้ว่ากล้าลุยได้ทุกที่ โดยจะเห็นได้ว่าที่ผ่านมาเขามักจะใช้ชีวิตแบบสบายๆ แถมยังไม่ถือตัว ไปไหนมาไหนก็ทักทายแฟนคลับอยู่ตลอด และก็ยังส่งต่อน้ำใจให้กับคนที่เขาลำบากอีกด้วย เชื่อว่าการทำธุรกิจของซุงเขาจะเติบโตมากขึ้นไปอีก สร้างอาณาจักรหลักล้านได้อย่างแน่นอน